สี่ วิธีผ่อนมากกว่า สิบ เดือน แนะนำข้อดีข้อเสียลงรายละเอียดให้ด้วย ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปกติเวลาเราใช้บัตรเครดิตเนี่ยเราจะผ่อนได้สูงสุดเนี่ยคือ สิบ เดือนนะครับ ก็คือผ่อน สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบ เดือนนะ หรือเอาจริงคือจ่ายเดือนหน้าคือผ่อน หนึ่ง เดือนก็ได้ <laughs> เข้าใจใช่ปะซึ่งบัตรเครดิตมันมีข้อดีที่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่เชื่อว่ามีหลายๆคนที่ต้องการผ่อนมากกว่านั้นนะฮะ ผมก็เลยรวมวิธีที่ผมนึกออกมาทั้งหมด สี่ วิธีมาให้คุณฟังกัน ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ออมให้ด้วยนะครับ ทั้งช่อง Facebook TikTok และ YouTube นะฮะ จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับ อันนี้ก่อนเริ่มต้นคลิปนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีการที่ผมบอกไปส่วนใหญ่นะครับ มันไม่ใช่บัตรเครดิตแล้ว เพราะมันต้องการผ่อนมากกว่านั้นไง ดังนั้นมันจะมีเรื่องดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ใครที่ไม่อยากเสียดอกเบี้ยเนี่ย ไม่แนะนำให้ผ่อนมากกว่า สิบ เดือน หรือผ่อนแบบไม่ใช้บัตรเครดิตนะครับ วิธีการแรกนะครับ ก็คือการใช้บัตรกดเงินสดนั่นเองนะ ถ้าเกิดเราซื้อของไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือรายได้ของเราเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อเดือนนะ และเราชอบที่จะซื้อของบ่อยๆ ผ่อนบ่อยๆนะครับ การมีบัตรกดเงินสดเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะ โดยบัตรกดเงินสดบางตัวเนี่ยให้โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน ยี่สิบสี่ เดือนด้วยนะ เพียงแต่ว่านานๆทีนะครับถึงจะมีโปรโมชั่นนี้นะ ส่วนใหญ่ก็ดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมมาแอบแนะนำแล้วกันนะครับ ว่าจะมี KTC Proud รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถสมัครได้นะครับ มีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนมาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องไปเช็คในเว็บดู KKP Cash Card นะ รายได้เริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ชำระขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าร้อย บาทก็ได้ สมัครมีโปรของแถม มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ต้องเข้าไปดูนะ Citi บัญชี Citi Ready Credit นะ ก็จะมีฟรีค่าธรรมเนียมในการกดเงินนะ สั่งเงินก้อนได้ทุกวัน รับเงินภายใน หนึ่ง วัน ผ่อนนานสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับ และผ่อนชำระผ่านระบบแบ่งจ่าย Citi Pay Lite ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบหก เดือนนะครับ ซึ่งผมบอกนิดนึงนะว่าไอ้ตัวแบ่งจ่าย Citi Pay Lite เนี่ย เขาบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ที่บอกว่านานสุด สามสิบหก เดือนเนี่ยอาจจะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับ ยังไงลองศึกษาก่อนแชร์นะครับ แล้วก็บอกนิดนึงนะครับว่าสำหรับบัตรกดเงินสดเนี่ยเราสามารถผ่อนสินค้าเสร็จแล้วก็ชำระขั้นต่ำไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วบัตรกดเงินสดเนี่ยชำระขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือพูดง่ายๆก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เดือนก็จะหมดพอดีนะครับ ยังไงก็ลองเช็คดูก่อนละกันนะ อันที่สองนะครับ สินเชื่อหมุนเวียนนะฮะ ก็สำหรับคนที่ซื้อของไม่เกิน สองหมื่น บาท และรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะ และชอบซื้อของผ่อนบ่อยๆด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีบัตรกดเงินสดนะ ผมแนะนำเป็นสินเชื่อหมุนเวียนแทนแล้วกันนะ ซึ่งเราจริงๆนะครับ มันก็ทำหน้าที่เหมือนบัตรกดเงินสดตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยเราเนี่ยจะได้วงเงินมาสำหรับการซื้อของหรือกดเงินออกมานะครับ และเราสามารถจ่ายขั้นต่ำได้ด้วย โดยบางตัวนะครับ เราสามารถยืดเวลาในการจ่ายเนี่ยได้ถึง หกสิบ เดือนเลย แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีเงินนะครับ ก็โปะได้เลยนะครับ เราจะได้ไม่เสียดอกเบี้ยมากนะครับ โดยพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก S Pay Later นะ ไลน์ บี เค Phoenix และ Bitcash เงิน ทันเดอร์ ตัวที่เป็นวงเงินนะ ซึ่งก็จะมีหลายตัวให้เลือกนะครับ อยู่ที่ว่าเราสมัครตัวไหนได้ก็ใช้ตัวนั้นละกัน ส่วนดอกเบี้ยก็พอๆกับบัตรกดเงินสดนะครับ คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าตัวไหนสมัครเร็วสุดนะฮะ ผมก็บอกเลยนะครับว่าตัวที่สมัครเร็วเนี่ยจะมี S Pay Later เงิน ทันเดอร์ Phoenix และ Bitcard นะครับ สี่ตัวนี้จะค่อนข้างจะเร็วมากนะครับ คือรู้ผลในวันเลย แต่บอกนิดนึงนะครับว่า S Pay Later เนี่ยต้องได้รับการเชิญเท่านั้นนะ เร็วสุดแต่ต้องได้รับการเชิญนะ อันที่สามนะครับ สินเชื่อเงินสดนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อของเกิน สองหมื่น บาท หรือมีรายได้มากกว่า สองหมื่น บาทเนี่ย แล้วนานๆทีซื้อของผ่อนทีนึงนะครับ คือไม่ได้ซื้อบ่อยนะ จะใช้สินเชื่อเงินสดเนี่ยดีกว่านะครับ เพราะว่าหลายธนาคารนะครับ ยิ่งกู้เยอะดอกเบี้ยยิ่งลดนะครับ บางธนาคารเนี่ยเงินเดือนเราเยอะดอกเบี้ยลดเฉยเลยก็มีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะซื้ออะไรบางอย่างที่แพงๆเนี่ย เราก็สามารถไปกู้ธนาคารแล้วก็เลือก ยอดที่จะผ่อนจำนวนเดือนที่จะผ่อนได้เลยนะครับ กู้เยอะดอกเบี้ยก็ลดลงด้วยนะ อันนี้ผมแนะนำแล้วกันนะครับ สินเชื่อ Citibank Personal Loan นะฮะ อันนี้ดอกเบี้ยต่ำมีเงินคืนด้วยนะ เป็นแบบโปรบัตรโลตัสนะครับ แต่ยังไงก่อนที่จะไปสมัครเนี่ย เช็คโปรนิดนึงนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือยังนะ สินเชื่อ KKP นะครับ เงินเดือน สองหมื่น บาทนะครับ ดอกเบี้ยลดตามรายได้ด้วยนะ สินเชื่อ CIMB นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ดอกเบี้ยลดมากกว่าเจ้าอื่นๆนะครับ รายได้ สองหมื่น บาทเนี่ย ดอกเบี้ยลดแล้วนะ เพียงแต่ว่าเขาจะบังคับระยะเวลาในการผ่อนด้วยนะครับ อย่างอันนี้ที่ผมเห็นมานะครับ คือรายได้ สองหมื่น บาท ผ่อน สิบสอง เดือนนะครับ ดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าต่ำมากเลยนะ อันต่อมานะครับก็ i-Cash จาก UOB นะครับ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ดอกเบี้ยลดลงตามรายได้ต่อเดือนของเราด้วยนะครับ สำหรับวิธีสุดท้ายนะครับ วิธีที่สี่นะ สำหรับคนที่มีบัตรเครดิต และมีบัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อหมุนเวียนนะครับ มันจะมีวิธีหนึ่งที่ทำให้เราอะจ่ายดอกเบี้ยได้น้อยลงพอสมควรเลยนะ แต่บอกเลยนะว่ายาก ต้องตั้งใจทำ ส่วนตัวผมไม่แนะนำแล้วกันนะ กลัวเหนื่อยแล้วก็กลัวลืมด้วย ก็ให้ใช้เวทบัตรเครดิตเนี่ยผ่อนจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะฮะ สิบ เดือนนะ แล้วเมื่อถึงเวลาจ่ายเดือนแรกปั๊บใช่ไหม แล้วก็ไปกดเงินจากบัตรกดเงินสดเนี่ยหรือสินเชื่อเนี่ยมาจ่ายแทนนะครับ แล้วก็พยายามผ่อนจ่ายให้นานที่สุดอ่ะ คือมันจะมีเวลา สิบ เดือนอ่ะที่เราไม่มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วพอหลังจากนั้นไปปั๊บเราก็จะโดนดอกเบี้ยจากบัตรกดเงินสดหรือว่าสินเชื่อของเราแทนนะ แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าวิธีนี้ผมไม่แนะนำนะฮะ โอกาสพลาดสูงมากแล้วคุณจะเหนื่อยด้วย รู้สึกไม่คุ้มที่จะทำเท่าไหร่ละกันนะ ก็เป็นสี่วิธีที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ต้องการผ่อนมากกว่า สิบ เดือนนะครับ ก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่สำหรับวิธีสุดท้ายก็อย่าทำเลยนะ เหนื่อย <laughs> ยุ่งยากด้วย ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะนะ เพราะว่าผมก็ทำมานานพูดมานานพูดอยู่คนเดียวเวอร์เบอร์เนี่ย เออ ก็อยากจะมีกำลังใจนิดๆหน่อยๆนะฮะ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วนะฮะ ผมจะรู้สึกแบบ โอ้ มีคนฟังจบแล้ว อะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ชื่นใจนิดนึงนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวผมนะฮะ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกช่องได้เลยนะ แต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าการสนับสนุนช่องเนี่ยมันเป็นรายเดือนนะครับ อย่าลืมกดยกเลิกด้วยนะ เดี๋ยวจะได้เลี้ยงอาหารผมทุกเดือนเนี่ย ผมจะอิ่มตายนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาดูคลิปนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย